ด้วยภาพรวมเศรษฐกิจแบบนี้คำแนะนำการลงทุนที่คุณสเตฟานโมเนียนะคะซึ่งท่านเป็น Chief Investment Officer เนี่ยได้ให้กับเราไว้ใน 5 เรื่องด้วยกันในสไลด์ถัดไปนะคะก็ อันแรกก็คือหุ้นมีความน่าสนใจในมิติของการสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนมากกว่าตราสารหนี้เพราะว่าต้องดูในภาพรวมว่าสภาพแวดล้อมของปี 2022 นะคะเศรษฐกิจยังเติบโตได้ดีเกินอัตราปกตินะคะ สถานะธุรกิจทางการเงินมีฐานะการเงินที่บริษัทต่างๆนะคะมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งและก็พร้อมที่จะสร้างกำไรนะคะดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำ แต่ในคำแนะนำที่2เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะลงทุน ที่ไหนก็ได้หรือตัวไหนก็ได้หรือ sector ไหนก็ได้นะคะเราจะต้อง selective หรือคัดสรรการลงทุนในหุ้นมากขึ้นซึ่งในระยะ6 เดือนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะคะ กลุ่มหุ้นที่เป็นคำแนะนำของเราก็คือเป็นกลุ่มหุ้นวัฏจักรซึ่งตอบรับการที่เราพ้นจากวิกฤตโควิดนะคะก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของสถาบันการเงินพลังงานอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มหุ้นที่เรียกว่ากลุ่มหุ้นคุณค่านะคะคือ value stock ที่ ตัว price to earning ratio หรือ price to book ratio เนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะแต่ถ้าเราไปเจาะในรายของภูมิภาคก็น่าจะไปเน้นในภูมิภาคที่นโยบายการเงินและการคลังยังผ่อนคลายอยู่มากๆเช่นทางฝั่งของ ยุโรปฝั่งของอังกฤษแล้วก็ในส่วนของญี่ปุ่นนะคะคำแนะนำที่3ก็คือถ้าด้านตราสารหนี้ล่ะนะคะ เรายังคงคำแนะนำที่ให้นักลงทุนลดการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ตราสารหนี้ที่เป็น investment grade นะคะเพราะว่า รายได้ดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างต่ำไม่สามารถที่จะชดเชย แรงกดดันด้านราคาที่จะมาพร้อมๆกับทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยได้นะคะแต่ถ้าในมุมของตราสารหนี้ไปลงทุนที่ไหนก็จะต้องเป็นในกลุ่มพันธบัตรและพันธบัตรรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นหุ้นกู้ของทางจีนที่ยังมีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงรวมกับเราคาดหวังว่าปีนี้น่าจะได้เห็นกระแสเงินลงทุนเข้ามาในตลาดทุนจีนด้วยนะคะ คำแนะนำถัดไปซึ่งต้องบอกว่านานๆครั้งนะคะที่เราจะแนะนำให้นักลงทุนสำรองเงินสดนะคะถ้าเรามองปี 2022 นะคะปีนี้นโยบายกระตุ้นทางการคลังจะมีขนาดที่เล็กลงนะคะในขณะที่นโยบายกระตุ้นทางการเงินที่ผ่อนคลายมากๆใน2ปีที่ผ่านมาจะมีความผ่อนคลายน้อยลงและจะ ค่อยๆก้าวเข้าสู่ความเข้มงวดมากขึ้นและความเข้มงวดนี้ทำให้ในบางครั้งบางคราวตลาดหรือนักลงทุนก็มีความกังวลว่า ธนาคารกลางหรือนโยบายการเงินเนี่ยอาจจะดำเนินนโยบายผิดพลาด เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยที่ท่านกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ตลาดในปีนี้มีความผันผวนสูงมาก เราแนะนำนักลงทุนให้เริ่มเพิ่มสัดส่วนการสำรองเงินสดนะคะเพื่อรองรับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งหาโอกาสในการเข้าซื้อกองทุนหรือหุ้นหรือตราสารหนี้ที่ท่านได้เลือกเอาไว้เมื่อตลาดมีการพักตัวนะคะ คำแนะนำสุดท้ายทางด้านล่างคำแนะนำที่ 5 เป็นมิติใหม่สำหรับการลงทุนในตลาดไทยนะคะแต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่ม นักลงทุนบุคคลผู้มีสินทรัพย์สูงมานานมากแล้วก็คือ private asset และก็ structure product นะคะ private asset คือการลงทุนในไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้ของธุรกิจที่ยังไม่ได้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นราคาจะไม่ผันผวนรายวันตามเซนติเมนต์ตลาดนะคะช่วยให้นักลงทุนสามารถที่จะกระจายการลงทุนและลงทุนระยะยาวถือว่าเราเป็นนักลงทุนที่เป็นพันธมิตรของธุรกิจที่มีศักยภาพนะคะในส่วนของ structure product เราสามารถที่จะออกแบบ ให้มีการลงทุนในหุ้นกู้ควบอนุพันธ์โดยเลือกสินค้าอ้างอิงจะเป็นตะกร้าหุ้นในต่างประเทศหรือในไทยก็ได้นะคะออกแบบระยะเวลาหรือออกแบบคูปองหรืออัตราดอกเบี้ยที่เราจะสามารถเก็บสะสมได้สม่ำเสมอในตลาดที่เรามองว่าอาจจะมีความผันผวนได้บ้างนะคะเพราะนั้นการสะสม income หรือรายได้ดอกเบี้ยอย่างสม่ำเสมอก็น่าจะช่วยสร้างเสริมพอร์ตการลงทุนที่ดีได้นะคะงั้นขอจบใน part ของการสรุป ทั้งสองส่วนไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มเศรษฐกิจหรือว่าในเรื่องของคำแนะนำการลงทุนไว้ตรงนี้นะคะ